เคยไหมเพื่อนแท็กรูปมาทีไร พัง เพราะแต่ละนางก็เช็คแต่หน้าตัวเองกันทั้งนั้นแหละ แล้วเราจะทำอะไรได้ นอกจากเอาตัวรอด
เฮ้ยแกถ่ายรูปกันปะ
เออเอาดิ
ถ่ายเสยใต้คางแบบนี้นะ เป็นใครก็ไม่รอด เชิดคางขึ้นอีกนิด เอามือปิดหน่อย <laughs> แค่เนี้ยก็โอเคแล้ว มุมกดแบบนี้นะ ถ่ายยังไงก็รอด
เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
แต่ก็ไม่ใช่กับทุกคน กฎของมุมกดย่อมมี ท่องไว้เลย ยี่สิบ สี่สิบห้า
ตีมอะไรดีนะน่าเกลียดละกันหนึ่งสองสาม
ถ้าเพื่อนชวนทำหน้าน่าเกลียดนะ อย่าไปเชื่อ ไม่มีใครก็ทำจริงหรอก ถ้าเต็มตัว โอ้ย อันเนี้ยปราบเซียน อวบหน่อยก็ซ้อนหลังเพื่อนมา สะโพกใหญ่เนี่ยก็ไขว้ขาสิ ขาตันก็เพิ่มลีลา พุงมาก็ให้ใช้ prop ช่วย ตัวสั้น อุ้ย แต่ถ้าอยากรอดชัวร์ๆดื่มเลย if fruitamin ชีวิตจริงรอด โซเชียลก็รอด ของจริงทุกมุมไม่ต้องใช้ trick if fruitamin มีวิตามิน